สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลนะครับกับ The Money Drop Thailand นะครับควิสโชว์ที่ดูได้ทั้งครอบครัวนะครับดูสนุกตื่นเต้นนะครับและยังได้สาระและความรู้อีกด้วยนะครับและตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับจากทางบ้านเป็นคู่พี่น้องนะครับผ่านไป1ข้อ2ล้านบาทอยู่ครบถ้วนเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับวันนี้ต้องเอาใจช่วยเขากันนะครับก่อนอื่นนะครับเงินตรงหน้าผมนะครับ2ล้านบาทนี้นะครับสนับสนุนโดย KFC เขาจะคว้าเงินกลับบ้านได้หรือไม่วันนี้เอาใจช่วยเขากันเลยครับไปพบกับเขากันเลยครับ
ความรู้ความสามารถไม่เป็นรองใคร มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้คู่พี่น้องจากทางบ้าน เอมมี่จินจุธาและอาร์ตอนิวลาขวัญเพ็ญคว้าเงินรางวัลให้สำเร็จด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณเอมี่และคุณอาร์ตคู่พี่น้องคู่นี้โอ้โหคุณเอมี่นี่เคยอยู่ต่างประเทศมาก่อนด้วย
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
อยู่ออสเตรีย2 ปีกว่าๆแล้วก็
ออสเตรีย2ปีกว่า
ใช่
ครับ
แล้วก็ไปอยู่เบลเยียม
เบลเยียมอีก
7 ปี
7ปีโอ้โหและเคยดู
ค่ะ
The Money Drop ต่างประเทศ
เคยดูค่ะ น่าจะเป็นแถบทางเยอรมนี
ครับ
ค่ะ
ดูเสร็จปุ๊บพอกลับมาเมืองไทยเปิดช่อง 7 ปุ๊บ เห็น The Money Drop Thailand
ใช่ค่ะ วันแรกที่ดู Money Drop Thailand วันแรกเลยนะคะ พอรายการจบพอคุณเอบอกว่าให้ดูทาง Facebook ใช่ไหมคะ
ครับ
เปิดดูแล้วสมัครเลยค่ะ
สมัครมาเลย
ค่ะ
และวันนี้คือโอกาสของคุณแล้วนาทีนี้คุณเป็นเจ้าของเงินสด2ล้านบาทเดินเข้าไปสัมผัสได้เลยครับผม
ขอใช่ไหมขอกลับบ้าน
โอ้คู่นี้นี่ไปถึงขั้นกอดเลยนะฮะกอดเลยนะครับเอาฤกษ์เอาชัยถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มเล่น The Money Drop Thailand และนี่คือหมวดคำถามข้อที่2ครับ จังหวัดหรืออำเภอ
จังหวัดดีกว่า
จังหวัดดีกว่าเนาะอำเภอจะเล็กไป
อำเภอจะเล็ก
อำเภอเล็กไปจังหวัดดีกว่า
จังหวัดดีกว่า
มาดูกันครับว่า4ตัวเลือกในหมวดของจังหวัดมีอะไรบ้าง ตราด กระบี่ สุราษฎร์ธานี หรือพังงา
มีจังหวัดเดียวตะวันออก ตะวันออกมีอันเดียวนอกนั้นใต้หมด
ทางใต้
ใช่
รู้จัก4จังหวัดนี้ดีไหมครับ
ค่ะ
มาดูคำถามข้อที่2ครับ เมืองเกาะครึ่งร้อยหมายถึงจังหวัดใด2 ล้านบาท 60วินาทีเชิญครับ
ครึ่งร้อย เกาะพังงามี
ครึ่งร้อยแสดงว่าต้องมีเกาะเยอะมากๆใช่ไหม ตราด
มันจะอยู่ทาง
ที่เจ๊ไปเกาะเยอะไหม
ที่ตราดเหรอ
เมืองที่เกาะครึ่งร้อย
พังงาเกาะพังงาสมุย
กระบี่พังงา
สมุยสุราษฎร์
สมุย กระบี่
กระบี่
คุณมี2ล้านนะครับต้องเริ่มวางแล้วนะครับเงินเยอะมากนะครับ
แบ่ง 10กว่า
ผ่านไป20วินาทีแล้วครับ
ตราดไม่น่าใช่เนาะเจ๊เคยไปแล้วใช่ไหม
คุณมีโอกาสวางได้3ช่องครับเหลือ25วินาทีครับ
สองอาร์ตขอเป็นกระบี่เยอะๆแล้วกัน
ตราดมีเกาะไหม
ไม่ที่เจ๊ไปมันเป็นเกาะเยอะไหม
สุราษฎร์มีเกาะสมุย
10 วินาทีสุดท้าย
แต่กระบี่ก็เกาะเยอะนะ กระบี่ก็เกาะเยอะ
ไม่
หมดเวลา มาดูกันครับว่าคุณวางยังไงบ้างนะครับพังงา 2 4 6 8 10 12 14 นะครับ 560,000 บาทนะครับอยู่ที่พังงานะครับสุราษฎร์ธานีครับ 560,000 เท่าๆกันนะครับที่พังงาและสุราษฎร์ธานีที่เหลือครับ 880,000 บาทอยู่ที่กระบี่ ข้อนี้สงสัยจะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
มีการกระจายเกิดขึ้น
ก็จะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วไม่คิดว่าเป็นตราดบ้างเหรอครับ
ตราดอยู่ตะวันออกแล้ว ไม่ค่อยได้ยินนะคะว่า
เกาะ
คือส่วนตัวเคยไปแค่อำเภอเมืองแล้วไม่ค่อยได้ยินว่ามีเกาะ เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้เล่นข้อที่ 3 หรือไม่ก้าวไปข้างหน้านะครับแล้วมาลุ้นพร้อมๆกันจับตามองที่เงินไว้ให้ดีเลยครับ
มองอันนี้เยอะมาก
นัดว่าจะเป็นกระบี่ อ้าย
ไม่ใช่พังงา 560,000 บาทตกลงไปแล้วครับ จะได้เล่นข้อที่ 3 หรือไม่โอ้โหตอนนี้สีหน้า
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทั้งสองคนนี่เครียดสุดๆเลยมาลุ้นกันเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว
ไม่ใช่กระบี่ตอนนี้นะครับ
เหลือ500,000
ตกไปแล้วนะครับมากกว่า 1,400,000 บาทนะครับ ต้องให้คำตอบเป็นสุราษฎร์ธานีที่วางอยู่ 560,000 บาทเท่านั้นมาลุ้นกันเลยครับจะได้เล่นข้อที่ 3 หรือไม่ ไม่เป็นไร
Oh my god.
ไม่ใช่สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ 560,000 บาทตกลงไปอีกแล้วรวมทั้งสิ้น 2 ล้านบาทหยุดอยู่ที่ข้อที่
Oh my god.
2 มาฟัง คำขวัญของจังหวัดตราดกันไหมครับเมืองเกาะครึ่งร้อย
โอ้ตายแล้ว
คำแรกเลย พลอยแดงค่าล้ำระกำแสนหวานหลังอานหมาดียุทธนาวีที่เกาะช้าง สุดทางบูรพานะครับเพราะว่ามีหมู่เกาะช้างนะครับมีอยู่จำนวนประมาณ52เกาะ
อืม อ๋
เขาเลยเรียกว่า
อืม
อ
เมืองเกาะครึ่งร้อย
จริงไม่เคยไปจริงๆเคยไปแค่
ไม่เคยไป ไม่
ถ้าเมืองร้อยเกาะ
อำเภอเมืองแต่ไม่ได้ดูเลย
สุราษฎร์ธานี
อ่า
ร้อยเกาะ
ความรู้สึกที่ดูอยู่ทางบ้านกับความรู้สึกที่มายืนอยู่ตรงนี้เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
เข้าใจเข้าใจอารมณ์ของคนที่แบบอ๋อ ไปหมดเลย <laughs> แล้วเราก็คิดเอ๊ะทำไมง่ายแค่นี้ตอบไม่ได้
แต่พอมายืนตรงนี้
no idea เลยค่ะ <laughs> คือเหมือนทั้งอารมณ์ทั้งความตื่นเต้นไอ้ที่ควรคิดได้ก็ไม่ได้คิด
นะครับยังไงก็โอกาสหน้าสมัครมาใหม่ได้แล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณเอมี่และคุณอาร์ตนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องครับไปส่งเลย